เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ยายกูยังเคี้ยวเยอะกว่านี้เลยมึง Let's ทาย Game X DaruNi
หนูพูดได้ไหม
โทษครับโทษครับ เริ่มถ่ายแล้วครับ
พอดีจริงจังค่ะซ้อมตลอดเวลา
โอ้ตบมือ DaruNi คุณจีจี้คุณ SEAMOON แล้วก็น้อง MEEMIE นี่โอเคแล้ววันนี้อยู่กับทีม ROV แบงค์นะครับแล้วก็ Pichu แล้วก็ QQ คนเลี้ยงหมี ได้เคยดูรายการ Let's ทาย Game ไหมครับคุณ SEAMOON
เคยค่ะใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเรื่องของการทายสัตว์มีปีกใช่ไหม
ใช่
ผมเห็นคุณนั่งดูอยู่ตรงนี้นะ
เขาเรียกว่าชีวิตติด
จอติดจอ ปกติเคยทำเรื่องแบบหลอกเนียนนี้มีไหมเล่าวีรกรรมให้ฟังหน่อย
ไม่เคย
กรรมให้ฟังหน่อย
ไม่เคย
เป็นเด็กดีเนาะ
ใช่ทำอะไรซื่อตรงตลอดไม่เคยโกหกใคร
เอ๊ะที่แม่บอกว่าไม่กลับบ้าน2 วันตอนนั้นไปไหนนะ
บ้านนะคะ แม่ก็ไม่เห็นเองหรือเปล่า
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
สำหรับเกมในวันนี้ครับเราต้องใช้ความสามารถทางการแสดงทั้งหมดของเราชื่อเกมว่า สายลับจับคนเนียน เกมนี้ง่ายๆเลยครับทั้ง3คนจะต้องมากินน้ำชนิดหนึ่งโดยที่จะมี1แก้วเป็นน้ำที่ทีมงานเราปรุงรสชาติพิเศษให้อีกทีมหนึ่งต้องช่วยกันทาย โอ้
ใส่แว่นแบบนึง
โอเค ทีม ROV มาเลย
โดนแน่
โอเคพร้อมนะครับเอาคนไหนก่อนดีกว่าให้สาวๆเลือกก่อน
ถ้วยกลางถ้วยกลาง
อ้าวเคยกินรังนกไหม
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ผมอาจจะไม่รู้ได้ว่ามันคือเกลือก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลยหรอจ้า
ถ้าพร้อมแล้วน้องแบงค์
ขอโตกว่านี้เฮ้ยขอคำโตๆครับคำโตๆครับจัดไป
แบงค์ใจเย็นแบงค์ใจเย็นแบงค์แบงค์ใจเย็น
เฮ้ยอาการออกแล้ว
โอ้ยชี
เขาเนียนนะเขาเนียนนะ
เฮ้ยโอเค Pichu เชิญครับ ค่อยๆค่อยๆ
ไปเปล่าช้อนใหญ่ไปเปล่า
ค่อยๆก่อนค่อยๆก่อน เฮ้ยนี่เหมือนไม่รู้สึกเลยนะ
On our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guests.
อร่อยพี่
อย่าอมไว้ข้างแก้มค่ะไม่เอา
ทุกคนดูกินอร่อยหมดเลยนะ ตาคุณแล้วครับคนสุดท้ายครับคุณ QQ
ผมไม่เลือกเลยว่าผมอยากให้ผมกินกี่ช้อน
เอาดิ ค่อยๆค่อยๆค่อย
เค็มมันพี่ผมกินไม่ค่อยได้
กินครับ เฮ้ยโอ้เต็มช้อนเลยเหรอโอ้ย
เค็มเลยเค็มเลยเค็มเลย
อันนี้เค็มละ
เค็มแล้ว
ลืมเค็มลืมเค็ม ลืมเค็ม
ใส่เกลือไหมคะ
ใส่ครับผมเดี๋ยวจะให้ชิมด้วยว่าใส่ เริ่มครับพิเคราะห์ได้เลยครับสำหรับรอบที่หนึ่งครับที่เขากินเป็นไงครับ
สำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าอาการนี้เรียกว่าผีเห็นผี
คุณ QQ กำลังเนียนอยู่นะ SEAMOON อ่ะ
หนูคิดเหมือนกันนะคะ
แล้ว MEEMIE อะครับ
เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่กินไปปุ๊บแล้วเขาไม่เคี้ยวเลย
อ๋อ
เขากลืนเลย แต่ว่าน้องแบงค์แล้วก็
พี่ Pichu
เขายังมีเคี้ยวๆเขายังดูอร่อยอร่อยในการแบบกินอะไรอย่างนี้
น้องแบบ
นิดเดียวนิดเดียว
มีความแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ
แต่ว่ามีความฮึบออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อย
โอเคสามคนนี้ครับในรอบที่หนึ่งครับถ้าตอบถูกคุณได้2คะแนน
ค่ะ
เชิญครับ
ขอยืนยันคำตอบเป็น Pichu ค่ะ Pichu ค่ะ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีประโยชน์เลย QQ
QQ ค่ะ
QQ
ชัวร์เหรอ
เปลี่ยนคำตอบไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนยืนยันคำตอบ
ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็น QQ
Oh my god Oh my god
ตอบมาแล้วว่าเป็น QQ เป็นคำตอบที่
ผีเห็นผี
ทำไม
กินไม่ได้ยังไงอ่ะคนที่เขากินปุ๊บก็ต้องทายทันทีเลยอ่ะ
ผมก็ต้องเล่นต่อจับได้
ดูเฉลยดูเฉลยนะครับ น้องแบงค์ก็ไม่ใช่นะครับเป็นรังนกปกติ Pichu เป็นรังนกปกตินะครับ
อันนี้เค็มจริงจำ react ไว้
คือกินแล้วกลืน
ใช่เหรอ
อันนี้คือ react ของแท้
น้ำทะเลเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอบที่สองเป็นชาไทยมา พร้อมแล้วมาเลยมา
เปลี่ยนเลยเหรอ
โอ้ไม่เปลี่ยนจริงอ่ะ
อย่างนี้เลย
แต่ครั้งนี้ Pichu บอกว่าเดี๋ยวแว่นมันสะท้อนไม่เห็นดวงตา ครั้งนี้ Pichu จะให้เห็นเลยว่าสายตาของเขาที่กินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตาตื่น
สายตา
ถ้าพร้อมแล้ว
มันหลอกกันไม่ได้
เนียนครับเชิญ เดี๋ยว
เอ้ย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 
มีฮึดมีฮึด น้องแบงค์เชิญเนียนครับ
เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ยายกูยังเคี้ยวเยอะกว่านี้เลยมึง QQ เชิญเนียนครับ
ผมว่าผมอยากได้ทิชชู่มาก่อนเลย
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
เลยเหรอแล้วเหรอ
อันนี้คือมันอร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก
ถ้ามีทิชชู่นี่ผมอ้วกเลยนะ
ว่ายังไงครับสาว
จากปสกชวแล้วนั้นนะคะ
ๆประสบการณ์อะไรนะ
จากประสบการณ์ชีวิต คิดว่าเป็น Pichu ค่ะ
Pichu ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขามีแบบเฮ้ยกลืนไม่ลงอะไรอย่างงี้ตอนแรกเหมือนตั้งท่าจะกลืนแล้วแต่เหมือนมันตีออกมา
นี่เขาโชว์แววตาให้ดูเลยนะว่าเขาแบบจริงใจนะ
ก็สายตามันหลอกกันไม่ได้
ซีมอนว่าไงครับ
คือเนียนมาก
เอ้ยจริงเนียนมากเนียนจริง
ตอบครับในรอบนี้
ขอลุ่มหัวแป๊บนึงค่ะ
นั่นไง นั่นไง
Pichu
ตอบมาแล้วว่าเป็น Pichu
และคำตอบคือ
คือ
ตาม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 
อ้าว ไม่ใช่ครับ น้องแบงค์หรือ QQ ครับ
QQ โดนไหมอะ QQ โดนไหมอะ
อ๋อ
โดนเหรอ โดน เลยเหรอแล้วเหรอปึ๊บปั๊บ
อันนี้คือมันอร่อย
ถ้ามีทิชชู่นี่ผมอ้วกเลยนะพี่
ต้องเลือกแล้วครับ
สองสามน้องแบงค์
มั่นใจว่าเป็นน้องแบงค์
มั่นใจ
ใหญ่กูยังเคี้ยวเยอะกว่านี้เลยมึง ตอบมาแล้วเป็นน้องแบงค์เป็นคำตอบที่ ผิดครับผิดครับผิดครับ เฮ้ย
โอ้โหพี่เขากินเกลือตก
คนที่สุดคือ QQ
QQ โดนไหมอะ
อ๋อ
โดนเหรอ
ทำได้ไงอ่ะคิดได้ไง
ไปแสดงละครมาเมื่อคืน
โอ้
สาวๆ DaruNi เชิญครับ ว่าไงบ้างตอนนี้เราคิดว่าคนไหนดูแล้วน่าจะเก่งการแสดงที่สุด
น่าจะเก่งทุกคนครับ แต่ก็ไม่ถนัดมือผมครับ
อ้าว น้องแบงค์ จับตาดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่า เห็นเมื่อกี้กระซิบบอกพี่คนนั้นน่ารักคนนั้นน่ารัก
น่ารักทุกคน
โอเค งั้นเริ่มจากถ้วยแรกนะ น้องจีจี้พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เชิญ ยัง
อร่อย
นั่นแน่ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีจัด ดีจัด
ถ้าเขาแสดงอยู่นี่คือเขาเก่งมากเลยนะเขาเนียนมากเลยนะ คนต่อมา MEEMIE มา โอ้โหเต็มคำ ใช่หรือเปล่า เมื่อกี้ผมดูจากสายตาจีจี้นะฮะ มึงก็กินได้ไงของมึงไม่ได้ใส่ไง ของกูเนี่ยใส่ เชิญซีโมนเลยนะครับ อร่อยไหม
ตาแข็ง
อร่อย
ไม่เสียงคำว่าอร่อยมันมีเกลืออยู่ที่คอ วิเคราะห์ครับคิดว่าใครแสดงอยู่ใครเนียนอยู่เริ่มต้นจากคุณจีจี้ก่อนจริงไหม
น่าจะเล่นใหญ่แต่ไม่ใช่น่าจะอร่อย
เหมือนมีการตกลงกันมาแล้วเมื่อกี้
ใช่
แล้วคุณ MEEMIE ล่ะ
คนนี้กลางๆไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ดูแล้วก็เหมือนแบบเหมือนไม่ได้เนียนเลยหรอก
ใช่
คนสุดท้ายซีโมน
คนนี้ทำเป็นอร่อย
อร่อยอร่อย
ก็ไม่น่าใช่
ชื่อรักไหนวะ
โอเคทีมงานไม่ได้ใส่เลยมาหรอครับ ลังนกเพียวๆนี่แหละ
ผมว่าน่าจะเป็นถ้วยแรกที่ใส่เกลืออาจจะแบบโดนแต่ก็เล่นใหญ่ไปเลย
อ๋อ
ผมคิดว่าทุกคน ผมคิดว่าทุกคน
เหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าฉีก
ไม่ประเด็น เล่นเป็นไหม
ถ้วยแรกครับ
อ๋อนี่ทุกคนเล็งมาว่าเป็นจีจี้นะจีจี้บอกว่าไม่จริง กินให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
ขอกินแบบว่าลิ้นแตะได้ไหมคะขอกินแบบว่าลิ้นแตะได้ไหมคะ
อ้าวเฮ้ยถ้าใช่ ถ้าเขาเนียนอยู่นี่ผมยอมรับนับถือเลยนะ
โอเค
ถ้าทีม ROV ตอบถูกในรอบนี้เลยได้2คะแนนนะครับ เลือกครับ3คนเลือกครับ
ผมว่าเป็นคนเหนือคนกลาง คุณจีจี้ครับ
คุณจีจี้เป็นคำตอบที่
คือหนูขอพูดอะไรนิดนึงได้บ้างคือพี่เขาอะบอกว่าแค่นิดเดียวแต่ถ้าแบบถ้ารู้สึกถึงรสชาติมันนะให้แก้ทำเป็น over acting ไปนิดนึงหนูก็กะแบบคำโตๆเลยพอคิดว่าน่าจะเป็นเค็มแบบระดับที่กลืนได้ คือมันเข้าปากไปมันกลืนไม่ได้จริงๆกลืนไม่ได้จริงๆมันแบบมันกลืนไม่ได้อะมันต้องขายเท่าไหร่แบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะได้ชิมถึง2เมนู2เมนูนี่เมนูแรกเท่านั้นนะครับ ปกติชอบกินชาไทยไหมฮะ
ชอบเด็กคนนี้ชอบ
ชอบมากปกติกินหวานหรือหวานน้อยหรือยังไง
หวานน้อย
หวานน้อยนะแต่เคยกินชาไทยใส่เกลือไหม
เกลือแล้ว
คือที่นี่ชอบกินเกลือกันชอบกินเกลือกัน
ใช่ ชาไทยสูตรทะเลชาไทยสูตรทะเล อยากให้คนเพิ่มโซเดียมในร่างกายนิดนึงนะทีมอาวีของเราคราวนี้เอาคนไหนก่อน
เรียนจากขวาบ้างเดี๋ยว
มาถึงจาก
ตลกกว่าพี่จี้ได้เหมือนเดิมเลย
โอเคงั้นจีจี้นะถ้าพร้อมแล้วชาไทยสูตรพิเศษจากทีมงานใช่หรือไม่นะครับเริ่มครับไปชาไทยสูตรพิเศษ สายลับจับคนเนียน นี่ SEAMOON พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
เออ
น่ากินไม่หมดแก้ว
เราดีมา จิบ
เยอะๆเยอะๆชอบอร่อยมาก
เอ๊ะผมเห็นนะจากมุมผมนะเหมือนเอาปากไปจ่อๆเฉยๆนะ เชิญ MEEMIE ครับ
ครับผม แบบจากตรงนี้แล้วคือตรงเนี้ยโดนไปแล้วใช่ไหม น่าจะเป็นที่เดิมแล้วน่าจะไม่โดนแล้ว
ชัวร์เหรอ
ไม่รู้ใจทีมงาน
โอ้โหเมื่อกี้มีสั่น แดง อ้าวเป็นยังไงบ้างครับคุณแบงค์
ผมก็คุณจีจี้
คิดว่าคุณจีจี้
ดูยากมาก
ผมว่าคนกลางไม่น่าใช่
ตอนนี้คือฟันธงเลยว่าคนกลางคือยังไงก็เป็นชาไทยที่กินได้ปกตินะ
ผมว่าคนซ้ายอาจจะใช่ คนขวา
คุณ MEEMIE ใช่
ใช่ คนขวาก็
คุณจีจี้
เหมือนแบบวางแผนมาแล้วว่าแบบจะกินนิดเดียวตลอดก็เลย react ไปอย่างนั้นใช่
ไปอย่างนั้น
ครับ
โอเค
ชัวร์
เป็นไงครับ
ผมสงสัยคนซ้าย
อ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงสงสัยเขาอ่ะ
ทำเป็นเหมือนเล่นใหญ่ แต่จริงๆก็คือโดน
อ๋อ
กินน้ำตาม
คือ เนียนทับเนียนไป
ซ้อนซ้อน
ซ้อนซ้อนเล่นทับซ้อนนะ ทีม ROV ครับ ต้องทายเพียงหนึ่งคนครับ
ใครดีวะ
ตอบถูกรอบนี้คุณได้2คะแนน
ทายถูกจัดเลย
ผมว่าคนซ้ายเหมือนเดิม
คนซ้าย
MEEMIE
MEEMIE ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณ MEEMIE ถ้าตอบถูกทีม ROV จะบวกอีก2คะแนนเป็น4คะแนนทันทีนะครับ และคำตอบนะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อ๋อ
เนียนมากเลยนะ เนียนมากเลยนะ
ก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้น
อ้าวแล้วเฉลยให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อยว่ามันกินได้จริงๆมันไม่มีอะไร เออพอ
แน่
รอบที่2แล้วครับ คุณต้องตอบให้ถูก ถ้าคุณตอบถูกรอบนี้อย่างน้อยคุณจะได้อีก1คะแนนนะ ระหว่างคุณจีจี้กับคุณ SEAMOON ครับ
SEAMOON ครับ
SEAMOON เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าเขาดูเหมือนแสดงมาดูนะครับว่า ROV ของเรานะครับ
ผมไม่ใช่
ใช่เอา
จะได้1คะแนนในรอบนี้หรือไม่
ใช่
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อีกแล้วเหรอคะเนี่ย
และคนที่สลับโต๊ะมาโดนก็คือคุณจีจี้
ตลกกว่าพี่จี้ได้เหมือนเดิมค่ะเลย
ทำไมอ่ะทำไมเราไปเลือกโต๊ะเตาใจทีมงานไม่รู้ วินาทีที่กัดกินเข้าไปคำแรกรู้สึกไง
เค็มเค็มมากเค็มแบบโอ้โหแบบดีแล้วที่ออกตัวตอนแรกว่าขอ
กินนิดเดียวอ๋อนี่ให้เพื่อนชิมหน่อย
เค็มอยู่ดีค่ะพี่
โอเค และในรอบนี้นะครับสำหรับการเนียนของทีม DaruNi นะครับ ทีม ROV ทำไปได้2คะแนน และบทลงโทษของเรามาเลย มา คล้ายๆชาเขียว แต่เป็นขนมปังยาเขียว
ขอไล่มนต์ก่อนนะคะ เพื่อจะอร่อยขึ้น 1 2 3โอ้ยชิคุราเนะโมเอเมบีโมเอเมบี
ที่เมคาเฟ่ไปเลย
โอ้โห
แสดงว่ามนต์เมื่อกี้เรา
ใช้ได้ผล โอ้ย อยากลองลองได้แต่อย่าหาทำ
ยาขมยาขมโอ้ตบมือDaruNiหน่อยครับเอามาหนุ่มๆนะเอาไปเลยครับเลยเอาไป โอ้โห โอ้ ฝากติดตามDaruNiหน่อยครับทุกช่องทางช่องทางไหนบ้างยังไงเชิญเลยครับ
ก็สำหรับช่องทางการติดตามของพวกเราDaruNiนะคะ ก็จะมีเพจ Facebook นะคะ Instagram ด้วยนะคะ ช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์ม ทุกช่องทางเลย ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ DARUNI ค่ะ แล้วก็จะมีเพจของทางค่ายด้วยนะคะ Rabbit Moon ค่ะ ก็ทุกแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ Rabbit Moon ค่ะ
และนี่แหละครับความสนุกจากรายการ Let's ทายGame ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา1 ทุ่มนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ